มาค่ะสาวๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสงสัยและพูดถึงกันบ่อยมาก นั่นก็คือกลูต้าไธโอนหรือกลูต้าไธโอนนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักกันในฐานะตัวช่วยผิวขาวใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่าจริงๆ แล้วกลูต้าไธโอนมีประโยชน์มากกว่านั้นเยอะมากๆ วันนี้เราจะมาคลี่คลายทุกข้อสงสัยกันค่ะว่า สารมหัศจรรย์ตัวนี้คืออะไรกันแน่ และมีดีอะไรซ่อนอยู่บ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวดีๆ เพื่อสุขภาพและความงามนะคะ ในยุคที่ผู้หญิงอย่างเราหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพผิว หนึ่งในชื่อที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คงหนีไม่พ้นคำว่ากลูต้าไธโอนใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นโฆษณาต่างๆ หรือแม้แต่เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกลูต้าไธโอน เพื่อหวังผลเรื่องผิวพรรณ วันนี้เราจะมาเปิดโลกความจริงเกี่ยวกับสารตัวนี้กันค่ะ รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองกลูต้าไธโอนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดก่อนเลย กลูต้าไธโอนคืออะไร กลูต้าไธโอนเนี่ยไม่ใช่สารแปลกปลอมอะไรเลยนะคะ เขาคือสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่ร่างกายของเราสามารถผลิตขึ้นมาได้เองค่ะ เก่งใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะตับของเรานี่แหละค่ะ คือโรงงานผลิตกลูต้าไธโอนตัวยงเลยนะคะ กลูต้าไธโอนเขาประกอบไปด้วยกรดอะมิโน 3 ชนิดที่มารวมตัวกัน นั่นก็คือซิสเทอีน ไกลซีน และกลูตามิก acid ค่ะ ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์นิดหน่อยเนาะ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือ ด้วยความที่เขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญมากๆ และมีบทบาทครอบคลุมทั่วร่างกาย นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ จึงขนานนามให้กลูต้าไธโอนเป็น Master Antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระระดับแม่เลยทีเดียวค่ะ คิดดูสิว่าสำคัญขนาดไหน เขาจะทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ต่างๆ ในร่างกายของเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้มาดูที่ประโยชน์ที่แท้จริงของกลูต้าไธโอนกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า เขาดังเรื่องผิวพรรณก็จริง แต่หน้าที่หลักของเขาคือ การดูแลสุขภาพของเราจากภายในสู่ภายนอกค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ประโยชน์ข้อแรกเลยก็คือ ช่วยดีท็อกซ์สารพิษในตับค่ะ ตับของเรานี่แหละค่ะ คือด่านหน้าในการกำจัดสารพิษต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสารพิษจากอาหาร ยา หรือมลภาวะต่างๆ และกลูต้าไธโอนนี่แหละค่ะ คือผู้ช่วยคนสำคัญในกระบวนการนี้ค่ะ เขาจะเข้าไปจับกับสารพิษ โลหะหนัก และยาต่างๆ ที่ตับต้องจัดการ แล้วเปลี่ยนให้อยู่ในรูปที่ร่างกายของเรา สามารถขับถ่ายออกไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ลองนึกภาพว่าตับเราทำงานได้เต็มที่กำจัดของเสียออกไปได้หมดจด ร่างกายเราก็จะสะอาดสดชื่นจากภายในสู่ภายนอกเลยล่ะค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงค่ะ ในยุคนี้เรื่องภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องที่เราละเลยไม่ได้เลยนะคะ กลูต้าไธโอนมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สำคัญสำคัญของร่างกาย เช่น เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์และ Natural Killer Cell ให้เขาพร้อมที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค แบคทีเรีย หรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้ามาโจมตีร่างกายเราได้ค่ะ การที่เรามีระดับกลูต้าไธโอนที่เพียงพอ ก็เหมือนเรามีเกราะป้องกันที่แข็งแรง ช่วยให้เราไม่ป่วยง่ายนั่นเองค่ะ และประโยชน์ข้อที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือชะลอความเสื่อมของเซลล์ค่ะ สาวๆ อย่างเราคงไม่มีใครอยากมีริ้วรอยก่อนวัยใช่ไหมคะ อนุมูลอิสระนี่แหละค่ะ คือต้นเหตุของความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย ซึ่งนำไปสู่การเกิดริ้วรอย ความหย่อนยาน และความชราก่อนวัยค่ะ กลูต้าไธโอน เขาจะเข้าไปเป็นฮีโร่ทำลายอนุมูลอิสระเหล่านี้ทำให้เซลล์ต่างๆ ของเราได้รับการปกป้องและทำงานได้ดีขึ้น ส่งผลให้เราดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ มาถึงคำถามยอดฮิตที่หลายคนรอคอยค่ะ แล้วเรื่องผิวพรรณล่ะ จริงหรือไม่ว่ากลูต้าไธโอนช่วยให้ผิวขาว คำตอบก็คือจริงค่ะ แต่กลไกการทำงานของเขาเนี่ยไม่ได้วิเศษเหมือนคำโฆษณาว่าฟอกผิวให้ขาวแบบนั้นนะคะ กลูต้าไธโอนเขาจะเข้าไปทำหน้าที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป และมีกลไกที่น่าสนใจ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคือ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวค่ะ กลูต้าไธโอนจะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส ซึ่งเป็นเอนไซม์หลักที่ทำหน้าที่สร้างเม็ดสีเมลานิน หรือเม็ดสีผิวของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเอนไซม์ตัวนี้ทำงานได้น้อยลง การสร้างเม็ดสีผิวก็จะลดลงไปตามด้วยค่ะ อย่างที่ 2 คือ เปลี่ยนชนิดเม็ดสีผิว ปกติแล้วร่างกายของเราจะสร้างเม็ดสีเมลานินได้ 2 ชนิด คือชนิดเข้ม หรือยูเมลานิน ที่ทำให้ผิวเราคล้ำ และชนิดอ่อน หรือเฟโอเมลานิน ที่ทำให้ผิวเราดูขาวอมชมพู กลูต้าไธโอน เขาจะเข้าไปช่วยเปลี่ยนการสร้างเม็ดสีเมลานิน จากชนิดเข้ม ให้กลายเป็นชนิดอ่อนแทนค่ะ ด้วยกลไกทั้งสองนี้ เมื่อเม็ดสีเมลานินชนิดเข้มลดลง และถูกแทนที่ด้วยชนิดอ่อนลง ผิวของเราก็จะค่อยๆดูกระจ่างใสขึ้น และสีผิวก็จะสม่ำเสมอขึ้นค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเดิม และการดูแลตัวเองอื่น ๆ ร่วมด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ เมื่อรู้ถึงประโยชน์มากมายของกลูต้าไธโอนแล้ว หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เราจะสามารถเพิ่มระดับกลูต้าไธโอนในร่างกายของเราได้จากที่ไหนบ้าง นอกจากร่างกายเราจะผลิตได้เองแล้ว เรายังสามารถเพิ่มระดับกลูต้าไธโอนได้จากแหล่งอื่นๆอีกค่ะ อย่างแรกเลยคือ จากอาหารค่ะ อาหารบางชนิดมีสารตั้งต้นในการสร้างกลูต้าไธโอน ซึ่งเราสามารถเลือกรับประทานเพื่อช่วยกระตุ้นการผลิตได้ เช่น ผักตระกูลกะหล่ำอย่างบรอกโคลี กะหล่ำปลี หน่อไม้ฝรั่ง อะโวคาโด แตงโม เนื้อสัตว์ติดมัน และเวย์โปรตีนค่ะ การกินอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ อย่างที่สองก็คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลูต้าไธโอนให้เลือกมากมาย ทั้งในรูปแบบเม็ด แคปซูล หรือผง แต่สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมาก ๆ คือ ประสิทธิภาพการดูดซึมค่ะ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อและแต่ละรูปแบบ ที่สำคัญที่สุดคือ ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน มีอย.รับรอง และปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของกลูต้าไธโอนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจกันแล้วนะคะว่ากลูต้าไธโอนไม่ใช่แค่สารอาหารเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ต่อสุขภาพโดยรวมของเรา ตั้งแต่การดีท็อกซ์สารพิษในตับ เสริมภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงการชะลอวัย และการทำให้ผิวพรรณของเราดูกระจ่างใสขึ้น การรักษาระดับกลูต้าไธโอนในร่างกายให้สมดุล จึงเป็นหนึ่งในเคล็ดลับสู่การมีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงค่ะ จำไว้นะคะสาวๆ การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แล้วความสวยงามก็จะตามมาเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพอดแคสต์แล้วนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ